วิธีพิสูจน์ว่าชาติหน้ามีจริงหรือเปล่า หนึ่ง ให้เราหาที่เงียบๆสงบๆ นั่งทำสมาธิหลับตาแล้วสูดลมหายใจ สอง ให้เรามีสติ มีสติรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออก สาม เมื่อเรารู้สึกว่า จิตเราวอกแวกฟุ้งซ่าน จิตเราไม่ได้เกาะอยู่กับกาย ไม่ได้เกาะอยู่กับลมหายใจ นั่นก็คือแสดงว่าจิตเราไป รู้เรื่องความรู้สึกนึกคิดเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ลมหายใจ สี่ ให้เรารู้ว่า เมื่อเรามีความคิดอื่นที่วอกแวกฟุ้งซ่านนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าจิตเราไปเกาะอยู่กับความรู้สึกนึกคิดนั้น นั่นก็คือจิตเราไม่ได้อยู่กับกายแล้ว ห้า เวลาที่จิตไปตั้งที่ไหนก็คือความเป็นตัวเราอยู่ที่นั่นเพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เรารู้สึกนึกคิดความคิดเหล่านั้นเนี่ย เราไม่ได้รู้สึกถึงลมหายใจเลย แปลว่าอะไร แปลว่าตัวเราไปอยู่ที่นั่น ที่นั่นคืออะไร ที่นั่นคือความคิด ความรู้สึกนึกคิดที่เราวอกแวกไปนั่นเอง หก ความจริงทางสัจธรรมก็คือเวลาที่จิต ไม่ได้อยู่กับกายเนี่ย กายเราไม่ได้รับการรักษา เจ็ด แล้วถ้าเกิดเรานั่งสมาธิไปแล้วเราฟุ้งซ่านวอกแวกไปอยู่ที่อื่นเนี่ย จิตไม่ได้อยู่กับกาย แล้วถ้ากายเรามีอุบัติเหตุหัวใจวายตายขึ้นมาตรงนั้นเลย จิตเราก็กลับมาที่ร่างกายไม่ได้ เพราะความเป็นตัวเราอยู่ที่จิตเรา แปด นั่นก็คือ